หลังจากที่ผมได้ปล่อยคลิป 10 พลังเนนสุดสร้างสรรค์ไปแล้ว ปรากฏว่าได้รับผลตอบรับที่ดีเกินคาดเป็นอย่างมากเลยครับ อันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปจริงๆนะครับ ก็ได้ feedback ที่ดีมากมาย ก็อาจจะมีข้อผิดพลาดบ้างเล็กๆน้อยๆก็ขอบคุณทุกคนที่ไม่ด่าทอกัน แล้วก็คอยแก้ไขจุดที่ผิดพลาดให้นะครับ และแน่นอนครับว่า part ที่ 1 ได้รับผลตอบรับดีขนาดนั้น part ที่ 2 ผมก็เลยรีบทำการเข็นออกมาเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ เหล็กต้องตีตอนยังร้อนใช่ไหมใน part นี้นะผมก็จะนำ10 เนนสุดสร้างสรรค์ที่บางความสามารถทุกคนอาจจะรู้จักดีอยู่แล้ว หรือบางความสามารถพวกคุณอาจจะยังไม่เคยเห็นมาก่อนเลยก็ว่าได้เพราะมันอยู่ในภาควันดำอะไรแบบเนี้ยนะครับแล้วถ้าถามว่าความสร้างสรรค์เนี่ยผมวัดจากอะไรนะครับก็คือมันเป็นจริตส่วนตัวล้วนๆเลยครับบางความสามารถคุณอาจจะคิดว่ามันก็ไม่เห็นสร้างสรรค์ตรงไหนแต่สำหรับผมผมอาจจะคิดว่ามันสร้างสรรค์ผมก็เลยขอใส่มันใน list นี้ด้วยอะไรแบบนี้เนาะก็ไม่ต้องแปลกใจนะครับอาจจะมีอันไหนที่แบบโดนใจคุณบ้างไม่โดนใจคุณบ้างก็อย่าว่ากันเลยนะครับเหมือนเดิมนะครับคลิปนี้เนี่ยไม่ได้มีการเรียงลำดับก่อนหรือหลังนะครับไม่ได้หมายความว่าอันที่ขึ้นก่อนเนี่ยจะสร้างสรรค์น้อยกว่าอันสุดท้ายอะไรแบบเนี้ยไม่เกี่ยวเนาะโอเคแล้วถ้าทุกคนเข้าใจตรงกันแล้วก็เชิญรับชมคลิปได้เลยครับ มาเริ่มกันที่คนแรกกันเลยกับเลเซอร์กับความสามารถเนน 14 ปีศาจรับใช้สุดสะพรึงเรเซอร์หรือว่า GM ของกรีดไอแลนด์มีความสามารถเนนที่เรียกว่า 14 ปีศาจเขาสามารถสร้างสัตว์เนนได้ 8 ตัวที่มีหมายเลขตั้งแต่ 0 ถึง 7 ออกมาได้แต่ละตัวจะมีขนาดรูปร่างที่แตกต่างกันโดยปรากฏตัวออกมาในตอนที่แข่งดอทบอลหมายเลข 0 ทำหน้าที่เป็นกรรมการ ส่วนหมายเลข 1 ถึง 7 เป็นผู้เล่นในสนามเช่นเดียวกันกับเลเซอร์ พลังทางกายภาพของสัตว์เนนเหล่านี้นับว่าสูงเลยทีเดียว ดูได้จากการที่สามารถซัดบอลใส่เทสเกล่าจนบาดเจ็บหนักต้องออกจากการแข่งขัน แม้เทสเกล่าจะเอาออร่ามาปกป้องหลังของตัวเองเอาไว้ก่อนแล้วก็ตาม และสัตว์เนนเหล่านี้ก็ยังมีการควบคุมเป็นแบบ auto มีความนึกคิดความคิดความอ่านเป็นของตัวเอง ราวกับเป็นมนุษย์เลยอีกด้วยนอกจากนี้นะครับสัตว์เนนเหล่านี้ยังสามารถรวมร่างเพื่อเพิ่มความแข็งแกร่งได้อีกด้วยร่างที่รวมออกมาจะมีหมายเลขเป็นผลลัพธ์ของ2ร่างต้นนั้นบวกกันและจะตัวใหญ่มากขึ้นด้วยโดยพลังทางกายภาพจะเพิ่มขึ้นอย่างมหาศาลอย่างในเรื่องเนี่ยหมายเลข6รวมร่างกับหมายเลข7กลายเป็นหมายเลข13จากที่เคยอยู่แยกกันเป็นเป้านิ่งให้ฮิโซกะปาบอลอัดเล่นแต่พอมารวมร่างกันแล้วกลับแข็งแกร่งขึ้นถึงขนาดหยุดบอลของฮิโซกะได้แบบชิวๆเลย สิ่งที่พอจะเรียกได้ว่าน่าจะเป็นจุดอ่อนของพลังนี้ก็คือขณะที่เรเซอร์เรียกสัตว์เนนเหล่านี้ออกมาเขาจะไม่สามารถใช้พลังของเขาได้อย่างเต็มที่เพราะต้องแบ่งร่างออกมานี่แหละนะแต่มันก็สามารถแก้ได้ง่ายๆครับแค่เรเซอร์สลายสัตว์เนนเหล่านั้นทิ้งไปก็พอครับเท่านี้พลังเขาก็จะกลับมาเท่าเดิมละอีกพลังหนึ่งของเรเซอร์ก็คือเขาสามารถสร้างลูกบอลออร่าสีแดงขึ้นมาได้ พลังทำลายล้างของบอลออร่านี้มหาศาลมาก ถึงขนาดที่ว่าปาใส่เรือทีเดียวเนี่ยเรือระเบิดใหญ่โตเลย หรือปาใส่หัวนักโทษที่ขัดคำสั่งก็ถึงขนาดหัวระเบิดเลยเช่นกัน นับว่าเป็นอีกหนึ่งพลังที่ง่ายๆไม่ซับซ้อน แต่รุนแรงเป็นที่สุด โดยรวมแล้วตัวพลังอาจจะดูธรรมดา ที่เราอาจจะเห็นได้จากอนิเมะเรื่องอื่นๆ แต่ก็มีลูกเล่นอย่างการรวมร่าง หรือการคลายออกอย่างรวดเร็วเป็นกิมมิคที่เพิ่มความลึกให้กับความสามารถนี้ได้กำลังดีเลยทีเดียว ลองคิดดูว่าถ้าไม่เอาสัตว์เนนเหล่านี้เนี่ยไปเล่นดอทบอลมันจะสามารถช่วยงานเราได้มากขนาดไหนกันนะ บางทีแบบเอาไปทำงานบ้านนี้ก็คงจะได้ หรือว่าทำกับข้าวให้เรากินก็คงจะได้ ชิลเลยนะเนี่ย เนเฟลปิโต องครักษ์นักเชิดหุ่น เนเฟลปิโตเป็นผู้ใช้เนนสายพิเศษที่มีความสามารถค่อนข้างจะหลากหลายเลยทีเดียวครับ ผมขอเริ่มจากความสามารถแรกก่อนเลยละกันนั่นก็คือ ความสามารถด็อกเตอร์บลายมันเป็นตุ๊กตายักษ์ที่สามารถรักษาการบาดเจ็บใดๆก็ตามได้ทั้งหมด ถ้าเป้าหมายยังไม่เสียชีวิตนะ โดยที่ด็อกเตอร์บลายจะมีอุปกรณ์ผ่าตัดเครื่องมือแพทย์แบบครบครันเลยแหละ เรียกว่ารักษาได้หมดจริงๆ ไม่ว่าจะต่อแขนเมลเอม รักษาโกมิกิที่บาดเจ็บสาหัส หรือแม้แต่ประกอบร่างของไคขึ้นมาใหม่ แต่ก็คือมาแต่ร่างอะนะ วิญญาณไม่อยู่แล้ว แล้วคือใช้เวลารักษาไม่นานด้วยนะครับ ยิ่งถ้ามีประสบการณ์มากขึ้นเรื่อยๆเนี่ยก็จะยิ่งรักษาเร็วขึ้นด้วยเช่นกัน แต่ข้อเสียก็มีเหมือนกันนะครับ นั่นก็คือเมื่อปิโต้ทำการเรียกด็อกเตอร์บายออกมา มันจะเชื่อมต่อโดยตรงกับหางของปิโต้ครับทำให้ปิโต้ถูกตรึงไว้ในรัศมี 20 เมตร รอบตัวของด็อกเตอร์บลายทำให้ไม่สามารถขยับออกไปไหนได้เลย แต่นี่ก็อาจจะไม่ใช่ข้อเสียซะทีเดียวนะครับ ขึ้นอยู่กับวิธีการใช้งานด้วย ครั้งหนึ่งเนี่ยปิโต้ได้ใช้ความสามารถนี้ ในการหยุดการกระเด็นไม่ให้ไปไกลเกินไปได้อีกด้วย และในเวลาที่ปีโต้เปิดใช้ความสามารถนี้ ปีโต้จะไม่สามารถใช้ความสามารถเนนอื่นๆได้เลยนับว่าตัวของปีโต้จะอยู่ในสภาพที่ค่อนข้างไร้การป้องกันเอามากๆเลยแหละครับ แถมจะไม่สามารถตรวจจับผู้บุกรุกได้อีกด้วย อีกหนึ่งความสามารถของปีโต้นั่นก็คือ หุ่นเชิดชักใยปีโต้จะสร้างหุ่นตัวตลกขึ้นมาชักใยเป้าหมายได้อย่างสมบูรณ์ ทั้งเคลื่อนไหว ทั้งพูด หรือแม้แต่กระทั่งใช้ความสามารถเนนของเป้าหมาย คือทำได้หมดเลย โดยปีโต้สามารถตั้งคำสั่งไว้ล่วงหน้าได้ทำให้พวกมันขยับตามคำสั่งที่ตั้งไว้แบบอัตโนมัติอีกด้วยถ้านี่ยังน่ากลัวไม่พอแล้วก็ปีโต้ยังสามารถเชิดหุ่นได้ครั้งละหลายๆตัวพร้อมกัน ไม่แน่ใจเรื่องจำนวนสูงสุดนะครับ แต่ว่าเยอะโคตรๆคือเป็นกองทัพอะและนอกจากนี้ปีโต้ยังสามารถรู้สึกได้ทันที ถ้าหุ่นเชิดของเขาหายไป เพราะว่าออร่าของเขาหายไปนี่แหละนะเขาก็เลยรับรู้นะครับ และดูเหมือนกับว่าความสามารถนี้จะใช้ได้กับคนที่เสียชีวิตไปแล้วเท่านั้น ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็ยังไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ ยังคลุมเครืออยู่ว่าสามารถควบคุมคนเป็นได้ด้วยหรือเปล่า แต่ทุกครั้งที่เห็นในเรื่องก็คือจะเป็นคนตายทั้งหมดครับ อีกหนึ่งความสามารถของปีโต้นั่นก็คือเทิร์ฟซิโกล่าหุ่นเชิดก้าวข้ามขีดจำกัด เป็นหุ่นเชิดอีกรูปแบบหนึ่ง ที่จะชักใยตัวของปีโต้เอาไว้ทำให้ความสามารถทางกายภาพของปีโต้เนี่ยเพิ่มขึ้นอย่างมาก แม้ร่างกายผู้ใช้จะตายไปแล้วเทิร์ฟซิโกล่าก็จะไม่หยุดทำงาน ดังจะเห็นได้จากตอนที่แม้ปีโต้จะตายไปแล้ว แต่ก็ยังพุ่งไปตัดแขนกรได้นั่นเอง โดยรวมแล้วความสามารถของเนเฟลปิโต้มักจะเกี่ยวข้องกับการเชิดหุ่น หรือการสร้างตุ๊กตาหุ่นเชิดทั้งนั้นเลย ส่วนตัวผมคิดว่ามันเป็นพลังที่เท่แล้วก็ create แบบมากๆเลยนะครับ คือตุ๊กตาหุ่นเชิดเนี่ยถ้าเราฟังแบบไม่รู้ความสามารถเลยนะ ใครจะไปคิดว่ามันร้ายกาจและสามารถพลิกแพลงวิธีการใช้งานได้มากมายขนาดนี้ล่ะครับ ปาคุโนดา สายพิเศษผู้สามารถอ่านไปถึงส่วนลึกของจิตใจ ปาคุโนดาเป็นสายพิเศษที่มีความสามารถในการอ่านไปถึงส่วนลึกของจิตใจของเป้าหมาย ที่ต่อให้เป้าหมายจะพยายามนึกเรื่องอื่นในหัว ก็จะไม่มีผลต่อการถูกค้นข้อมูล เรียกได้ว่าอ่านใจในระดับจิตสำนึกกันเลยทีเดียว โดยเงื่อนไขของปาคุโนดาก็คือ เธอจำเป็นต้องสัมผัสกับเป้าหมายโดยตรง และถามคำถามเฉพาะเจาะจงกับเรื่องที่เธอต้องการรู้ โดยในตอนที่ฝึกพลังนี้ปาคุโนดาได้ใส่ข้อจำกัดเอาไว้ด้วยว่า เธอจะไม่สามารถสัมผัสกับผู้คนที่เธอรักได้ตลอดชีวิต และอีกหนึ่งความสามารถก็คือ Memory Bomb ที่จะเป็นการนำความทรงจำซึ่งจะเป็นทั้งของเธอหรือของผู้อื่นก็ได้ บรรจุเป็นกระสุนใส่ในปืนลูกโม่สูงสุด 6 นัด และเมื่อนำไปยิงใส่เป้าหมาย จะทำให้เป้าหมายเกิดอาการชาไปแป๊บหนึ่ง ก่อนที่เป้าหมายจะรับรู้ถึงความทรงจำทั้งหมดที่ถูกบรรจุใส่ในกระสุน และความสามารถนี้ยังสามารถใช้ลบความทรงจำได้อีกด้วยนะ ความสามารถนี้มีประโยชน์ต่อกลุ่มโจรเงามายาเป็นอย่างมากครับ เรียกได้ว่าเมื่ออยู่ต่อหน้าเธอแล้วเนี่ย คนผู้นั้นจะไม่สามารถโกหกเธอได้เป็นอันขาด รวมทั้งจะถูกค้นจุดอ่อน หรือความลับต่างๆทั้งหมดแบบชิวๆอีกด้วย ส่วนที่ผมมองว่าสร้างสรรค์สุดๆก็คงจะเป็นการที่นำความทรงจำมาบรรจุเป็นกระสุน แล้วถ่ายทอดให้กันได้นี่แหละ คือวิธีการมันเฟี้ยวจริงนะขี้เกียจเล่าให้ฟังก็ยิงความทรงจำใส่แม่งเลย จบง่ายเหมือนกับเห็นมาเอง แล้วข้อมูลก็จะไม่ผิดเพี้ยนอย่างแน่นอนด้วยกอนโทปี้ mirror เกรด A ก๊อปได้ยันตึกหนึ่งในสมาชิกของกลุ่มโจรเงามายา ผู้มาพร้อมกับความสามารถ Gallery Fake ที่เมื่อกอนโทปี้สัมผัสกับสิ่งของเป้าหมายด้วยมือซ้าย เขาจะสามารถก๊อปของสิ่งนั้นให้ออกมาทางมือขวาได้เหมือนแบบเป๊ะๆ mirror เกรด A ของแท้เลยครับ แต่ความสามารถนี้เนี่ยจะสามารถใช้กับสิ่งของที่ไม่มีชีวิตเท่านั้นนะครับ คือคนเป็นๆเนี่ยก๊อปไม่ได้ แต่ถ้ากลายเป็นศพไปแล้วโอเค สามารถก๊อปได้ละแล้วในเรื่องเนี่ยคือมันมีฉากหนึ่งที่ว้าวมากๆครับ นั่นก็คือตอนที่กอนโทปี้เนี่ยมันก๊อปตึกร้างที่เป็นที่กบดานของโจรเงามายาขึ้นมาอีก 50 ตึก ตอนเห็นนี่อึ้งจริงๆครับ ไม่คิดว่ามันจะก๊อปได้ยันตึกอะ่ะ แปลว่าออร่าของหมอนี่เองเนี่ยก็คงจะมีมหาศาลไม่ธรรมดาเลย โดยของที่ถูกก๊อปมานั้นนะครับมันจะหายไปหลังจากที่ผ่านไป 24 ชั่วโมง หรือก็คือ 1 วันถ้วนเลย ไม่ได้คงอยู่ตลอดไปนะและยิ่งไปกว่านั้นก็คือกอนโทปี้สามารถติดตามการเคลื่อนไหวของสิ่งที่ก๊อปขึ้นมาได้ เพราะสิ่งของเหล่านั้นมันก็ถูกสร้างมาจากออร่าของเขาเองนั่นแหละนะ เลยทำหน้าที่เป็นเหมือนกับเอ็นไปด้วยในตัว ดังกรณีของงานประมูลที่เมืองยอร์กชิน ที่กอนโทปี้ก๊อปโหลใส่เนตรสีเพลิงของเผ่าคู และทำให้รู้ที่อยู่ของห้องเนออนนำไปสู่การจับกุมหนึ่งในบอดี้การ์ดของเนออน และด้วยความสามารถของปาคุโนดาก็ทำให้ข้อมูลและหน้าตาของคุราปิก้าถูกเปิดเผยออกมานั่นเอง ก็เป็นอีกหนึ่งความสามารถที่เข้าใจได้ไม่ยาก แต่ก็สามารถประยุกต์มาใช้ได้อย่างสร้างสรรค์อีกแล้ว ส่วนตัวผมอึ้งตรงมันก๊อปตึกทั้งตึกนี่แหละนะ แถมอีกจุดที่ผมว่าน่าสนใจก็คือ มันยังสามารถใช้เป็นเสมือน GPS ชี้เป้าได้อีกด้วยซึโบเนะแม่บ้านตระกูลโซดิกผู้สามารถแปลงเป็นยานพาหนะทั้ง7 ไรเดอร์ไฮคือชื่อความสามารถของซึโบเนะ เธอสามารถเปลี่ยนร่างตัวเองให้กลายเป็นยานพาหนะได้หลากหลายรูปแบบ โดยที่เธอจะสามารถถูกขับเคลื่อนโดยออร่าของผู้ขับขี่ ในทางกลับกัน นั่นแปลว่า ถึงแม้เธอจะแปลงเป็นยานพาหนะได้ แต่ไม่สามารถเคลื่อนที่ได้ด้วยตัวเองนั่นเองครับจำเป็นที่จะต้องมีผู้ขับขี่ที่ใช้เนนได้ ป้อนออร่าเป็นพลังงานให้กับการเคลื่อนที่ และซูโบเนะจะยิ่งเร็วขึ้นไปอีก หากมีจำนวนผู้ขับขี่มากขึ้น อย่างตอนที่กำลังไล่จับคิรัวซูโบเนะได้แปลงเป็นมอเตอร์ไซค์โดยมีผู้ใช้เนนขี่เธอ2คน ความเร็วของเธอก็มากพอที่จะไล่คิรัวในร่างสายฟ้าได้ทันไม่ยากเลย แต่ก็ต้องวงเล็บไว้ซะหน่อยนะครับว่าตอนนั้นเนี่ยคิรัวแบกอารุกะวิ่งไปด้วยนะ ซูโบเนะสามารถแปลงเป็นยานพาหนะได้ทั้งหมด 7 รูปแบบ โดยนอกจากมอเตอร์ไซค์แล้ว เธอยังเคยแปลงเป็นเครื่องบินจิ๋วอีกด้วย โดยในร่างนี้เธอจะสามารถบินได้เร็วและสูงเหนือเมฆเลย แต่ก็เป็นที่น่าเสียดายว่าอีก 5 ฟอร์มที่เหลือนั้นยังไม่ถูกเปิดเผยออกมา ยังไงก็ตาม ผมถือว่านี่ก็เป็นอีกหนึ่งความสามารถที่เท่และสร้างสรรค์สุดๆ อย่างไม่ต้องสงสัยเลย บิสกิตครูเกอร์กับความสามารถนวดผ่อนคลายสลายไขมัน Magical Estee คุกกี้จัง บิสกิตสามารถเรียกสัตว์เนนรูปร่างมนุษย์ที่เรียกว่าคุกกี้จังออกมานวดด้วยเทคนิคต่างๆหลากหลาย สามารถเผาไขมันที่ไม่จำเป็นทิ้งไปได้ด้วยนะครับ ก็คืออย่างนี้ก็คือจะไม่อ้วนเลยเหรอ เฮ้ย ดีเกิน คุกกี้จังสามารถเปลี่ยนออร่าให้กลายเป็นโลชั่นพิเศษ และเมื่อนำไปทาผิวแล้ว จะทำให้ผิวหนังอ่อนเยาว์งดงาม และยังมีการนวดกดจุดที่จะทำให้ร่างกายงดงามจากภายใน อาการท้องผูก ปวดไหล่ ปวดหลัง กล้ามเนื้อตึง แพ้อากาศเย็น ทั้งหมดจะถูกรักษาให้หายภายในพริบตา และอีกหนึ่งความสามารถของคุกกี้จังก็คือเปียโนมัสซาจด้วยการนวดนี้จะทำให้การหลับ 30 นาที มีค่าเท่ากับการนอน 8 ชั่วโมงกันเลย ไม่เพียงแต่จะช่วยบรรเทาความอ่อนล้าของร่างกายและจิตใจเท่านั้น แต่ยังช่วยเร่งการฟื้นฟูออร่าของเป้าหมาย ระหว่างการนวดได้ด้วยนะ ด้วยพลังการรักษาอันนี้ บวกกับพรสวรรค์ของกรและคิรัวทำให้ทั้งสองคนมีความสามารถเหมือนกับฝึกมา 1 ปี โดยใช้เวลาแค่ 1 เดือนเท่านั้น เป็นพลังที่คนวัยจะเลข 3 อย่างผมต้องการจริงๆเลยให้ตายเถอะบิสกิตยังมีอีกหนึ่งความสามารถนั่นก็คือการเปลี่ยนรูปลักษณ์ของเธอให้ดูอ่อนกว่าวัย รวมถึงการลดขนาดมวลกล้ามเนื้อต่างๆลงไปด้วย เมื่ออยู่ในร่างนี้พลังทางกายภาพของเธอจะลดลงไปหลายส่วน แต่ก็แลกมากับความที่ดูเด็กและน่ารักสดใสปิ๊งๆนั่นเอง เธอมักจะชอบใช้ภาพลักษณ์ของการเป็นเด็ก หลอกให้อีกฝ่ายตายใจว่าตัวเองนั้นอ่อนแอ เช่นทำเป็นแกล้งขอความช่วยเหลือ หรือในตอนต่อสู้ก็จะทำให้ศัตรูประมาทเพราะเห็นว่าเป็นแค่เด็กผู้หญิง แต่อย่าให้เธอเอาจริงล่ะ เพราะร่างเดิมของเธอนั้นโคตรจะน่ากลัว ระดับเคนชิโร่เลยล่ะเพราะจริงๆแล้วเห็นแบบนี้เนี่ยแต่บิสกิตอายุใกล้จะเลข 6 แล้วนะครับ เป็นอีกหนึ่งพลังที่ดูมีประโยชน์มากจริงๆนะ ถึงจะไม่ใช่ในการต่อสู้โดยตรงก็ตาม และนอกจากช่วยเรื่องความเยาว์วัยแล้ว ก็ยังช่วยเรื่องรักษาการบาดเจ็บต่างๆ ได้เป็นอย่างดีเลยล่ะ ถูกใจผมสุดๆ เกนทรูมือระเบิดจอมป่วนแห่งกรีดไอแลนด์กับความสามารถ Little Flower เกนทรูสามารถเปลี่ยนออร่าให้กลายเป็นระเบิดจิ๋วบนฝ่ามือทั้งสองข้างได้เขาจำเป็นที่จะต้องสัมผัสกับเป้าหมายโดยตรงระเบิดจึงจะทำงาน คือสร้างระเบิดออกมาแล้วใช้ปาเนี่ยไม่ได้นะครับ ต้องแตะตัวเท่านั้น ถึงแม้ว่าระเบิดเนี่ยจะลูกเล็ก แต่ก็สามารถสร้างความเสียหายร้ายแรงให้กับเป้าหมายได้ไม่น้อยเลย ก่อนโดนระเบิดที่แขนเข้าไปเนี่ยคือข้อมือขาดเลยนะครับ จุดอ่อนของพลังนี้ก็คือ ในตอนที่เกรนทูจะจุดระเบิด เขาต้องใช้เกลียวนำออร่ามาปกป้องมือทั้งสองข้างของตนเอง เพื่อไม่ให้ได้รับความเสียหายจากระเบิดของตัวเองไปด้วย ในวินาทีนั้นจะทำให้ออร่าที่ปกคลุมส่วนอื่นของร่างกายบางลงทำให้ถ้าถูกโจมตีเข้าไปในจังหวะนั้นแล้วก็บอกเลยว่าเละ อย่างในเนื้อเรื่องเนี่ยตอนที่เกนทูมาระเบิดแขนของกรทิ้ง กรก็อาศัยจังหวะตอนนั้นเตะเสยข้างมันไปหนึ่งทีด้วยความเร็วสูง จนแม้แต่ตัวเกนทูยังมองตามไม่ทัน แต่ถ้านี่ยังโหดไม่พอ เกนทูยังมีอีกหนึ่งความสามารถนั่นก็คือเขาดาวครับ โดยจะเป็นการติดระเบิดไว้ที่ตัวเป้าหมายโดยตรง ผ่านการทำ2เงื่อนไขก็คือ 1. เกนทูจะต้องแตะตัวเหยื่อและพูดคำว่า bomber 2. เกนทูจะต้องอธิบายความสามารถเขาดาวแบบละเอียดให้เป้าหมายฟัง รวมถึงวิธีปลดระเบิดด้วย เมื่ออธิบายครบแล้ว ระเบิดเนนจะถูกสร้างขึ้นบริเวณที่เกนทูเคยไปแตะเป้าหมายเอาไว้ ระเบิดนี้จะมีเลขเขาดาวเริ่มต้นที่ 6,000 และจะค่อยๆลดลงเรื่อยๆ ตามจำนวนอัตราการเต้นของหัวใจ เมื่อลดลงถึงศูนย์เมื่อไหร่ระเบิดก็จะทำงานทันที หรือถ้าเกรนทูและพวกนำนิ้วโป้งมาชนกัน ก็จะเป็นการบังคับจุดระเบิดได้เช่นเดียวกัน อานุภาพระเบิดของเขาดาวนั้น รุนแรงยิ่งกว่า Little Flower เป็น 10 เท่า ถ้าโดนเข้าไปรับประกันเลยว่าแตกแน่นอนครับ แต่ก็ยังมีวิธีการปลดระเบิดได้อยู่นะ เพียงต้องแตะตัวเกนทูและพูดว่าจับ bomber ได้แล้ว เพียงเท่านี้ระเบิดก็จะหายไป เป็นความสามารถที่ร้ายกาจมาก แต่ก็มีเงื่อนไขยุบยิบตามมามากมายเช่นกัน โดยเฉพาะการที่ต้องบอกเงื่อนไขพลังของตัวเองเนี่ยนับว่าเป็นอะไรที่เสี่ยงเอามากๆเลยนะครับไอแซคเนเทโลกับความสามารถคันนอนร้อยวิถีไอแซคเนเทโลผู้มีความสามารถร้อยวิถีคันนอน เป็นความสามารถในการอัญเชิญรูปปั้นพระพุทธรูปคันนอนร้อยวิถีออกมา เมื่อเนเทโลทำการพนมมือเหมือนกับสวดภาวนา พร้อมออกท่าทางต่างๆ หลังจากนั้น พระพุทธรูปยักษ์นี้จะเคลื่อนไหวตามเจตจำนงของเนเทโรอย่างรวดเร็ว ถ้าอยากให้พระพุทธรูปเคลื่อนไหวอีก ก็ต้องพนมมือก่อนจะออกท่าอีกวนซ้ำไปเรื่อยๆ คือพลังเนี้ยเหมือนจะหลายขั้นตอนนะครับ จะสั่งพระพุทธรูปทีหนึ่งก็ต้องพนมมือทีหนึ่งแต่ที่ไหนได้การพนมมือของเนเทโลเนี่ยมีความเร็วที่สูงมาก ทั้งขั้นตอนตั้งแต่พนมมือออกท่า พระพุทธรูปฟาด ทั้งหมดเนี้ยใช้เวลาน้อยกว่า 0.1 วินาทีครับทำให้เนเทโลสามารถออกท่าได้เป็นพันครั้งภายใน 1 นาที รวดเร็วชนิดที่ว่าราชามดเมลเอมยังมองตามการพนมมือไม่ทันกันเลยแหละครับ และหากศัตรูพยายามเล็งไปที่จุดบอด เนเทโลก็ยังสามารถเพิ่มแขนของพระพุทธรูปเพื่อมาปิดจุดบอดนั้นได้อีกด้วย รูปแบบการโจมตีของร้อยวิถีคันนอน ปรากฏออกมาทั้งหมด 4 รูปแบบได้แก่ ฝ่ามือที่ 1 ร้อยวิถีคันนอนจะทุบเป้าหมาย ฝ่ามือที่ 3 จะเป็นการประกบมือใส่เป้าหมายเหมือนกับตบยุง ฝ่ามือที่ 99 จะเป็นการโจมตีด้วยมือทั้งหมดของคันนอนร้อยวิถีด้วยความเร็วที่สูงที่สุด โดยในท่านี้เนเทโร่ไม่จำเป็นต้องประกบมือในทุกการออกท่า เพียงแค่หลังประกบมือครั้งแรกต้องตั้งท่า 99 ค้างไว้เท่านั้น ฝ่ามือที่0สุดยอดไม้ตายก้นหีบของเนเทโร่เป็นการอัญเชิญคันนอนออกมาที่ด้านหลังของศัตรูและใช้มือพร้อมประกบศัตรูไว้ด้วยความเมตตา ก่อนที่ออร่าทั้งหมดในตัวเนเทโร่จะถูกเปลี่ยนเป็นลำแสงที่ส่องสว่างดั่งดวงดาวเจิดจรัสและยิงออกไปทางปากของคันนอน หลังจากที่ใช้ท่านี้ไปแล้วเนเทโร่จะไม่สามารถต่อสู้ได้อีกเพราะเป็นการปลดปล่อยออร่าไปจนหมดแล้วทำให้ร่างกายของเนเทโร่เนี่ยผอมแห้งเลย คือแม้ว่าเนเทโร่จะทำถึงขนาดนี้แล้วเนี่ยแต่เมลเอ็มมันกลับยังยืนชิวๆเลยครับ คือสิ้นหวังโคตรๆเลยตอนดู โดยส่วนตัวเนี่ยผมชอบไอเดียการพนมมือภาวนาก่อนเริ่มโจมตีมากๆ เมลเอ็มพูดไว้ในเรื่องเลยนะครับว่าไอ้ท่าทางที่ดูเปล่าประโยชน์ราวกับต้องการทิ้งชีวิตในการต่อสู้กลับกลายเป็นอาวุธที่ใช้ในการต่อกรกับข้าได้ โอ้โห คือโคตรเฟี้ยวนะครับ คือใครจะไปคิดแหละครับว่าการพนมมือเนี่ยมันจะสามารถใช้ในการต่อสู้ได้ด้วย คือลองคิดดูนะครับว่าคุณต้องทำการพนมมือทุกครั้งก่อนจะออกท่าโจมตีอ่ะแค่คิดมันก็แปลกเลยใช่ปะแทนที่การเคลื่อนไหวเปล่าประโยชน์อย่างการพนมมือในการต่อสู้จะกลายเป็นจุดอ่อน แต่เนเทโร่กลับทำให้มันกลายเป็นการออกท่าที่ร้ายกาจได้มากขนาดนี้ คือสุดยอดจริงๆครับ องค์หญิงลำดับ 2 คามิล่ากับความสามารถแมวล้านชีวิต พลังของคามิล่าเป็นความสามารถแบบเคาน์เตอร์ ที่จะทำงานหลังจากที่คามิล่าโดนฆ่าตายแล้วโดยใครบางคน หลังจากที่คามิล่าตายไปแล้วเนี่ยทันใดนั้นนะครับจะปรากฏตัวสัตว์เนนที่เป็นแมวสีดำขนาดใหญ่อยู่ด้านหลังของผู้ที่ฆ่าคามิล่าแมวดำตัวนั้นจะตะปบเหยื่อของมัน และบีบอัดร่างของเหยื่อมันทำเป็นพลังงานชีวิต และนำพลังชีวิตนั้นเคลื่อนย้ายไปที่บริเวณหาง เมื่อหางเปล่งแสงสีขาวออกมาแล้ว แมวตัวนั้นจะทำการหยดพลังชีวิตของเหยื่อเข้าไปที่ปากของคามิล่า และคามิล่าจะฟื้นคืนชีพขึ้นมาครับ พร้อมได้พลังเนนที่เพิ่มขึ้นมาอีกด้วย แล้วก็ดูเหมือนว่าความสามารถนี้จะไม่จำกัดแค่เป้าหมายเดียวอีกด้วย ฟังดูแล้วเนี่ยก็เป็นพลังที่ร้ายกาจสุดๆเลย คือแทบจะเป็นอมตะเลยก็ว่าได้ แต่แน่นอนว่าพลังนี้ก็มีจุดอ่อนที่ร้ายแรงมากเช่นกันครับ นั่นคือเธอไม่มีความสามารถในการต่อสู้โดยตรงเลย ถ้าศัตรูรู้ถึงพลังของเธอว่าจะทำงานหลังตาย สิ่งที่ต้องทำก็แค่ทำให้เธอบาดเจ็บสาหัส หรือเป็นอัมพาตอยู่ในสภาพที่ไม่สามารถเคลื่อนไหวได้ ก็คือซวยจบเลย แต่ว่าผมก็ยังไม่แน่ใจนะครับว่าถ้าฆ่าคามิล่าโดยการที่แบบทำลายร่างของเธอทั้งหมดแบบว่าระเบิดจนแบบไม่มีชิ้นดีเลย หรือว่าไม่มีปากให้กลืนกินพลังชีวิตได้เนี่ย เธอจะยังสามารถฟื้นคืนชีพได้อยู่อีกไหมนะ คืออันนี้เนี่ยยังไม่แน่ใจนะครับยังไม่มีเคสออกมาให้ดู แล้วก็นอกจากนี้นะครับ เช่นเดียวกันกับองค์ชายคนอื่นๆเลยก็คือคามิล่าเธอจะมีสัตว์เนนประจำตัวครับ รูปลักษณ์จะเหมือนกับต้นไม้ประหลาด และสัตว์เนนนี้จะมีพลังในการบังคับควบคุมจิตใจเป้าหมายได้อย่างสมบูรณ์ หากเป็นไปตามเงื่อนไข ซึ่งก็ยังไม่ปรากฏแน่ชัดนะครับว่าเงื่อนไขเนี่ยมันมีอะไรบ้าง โมเรนาพลูโด เจ้าแม่ธุรกิจเครือข่ายขายตรง โมเรนาพลูโดคือลูกลับๆของราชาคาคิน เรื่องประวัติเนี่ยผมขอยกไปคลิปหน้าเลย เพราะตัวละครนี้มีอดีตที่โคตรจะโหดและน่าสงสารมากๆครับ ในคลิปนี้เนี่ยเดี๋ยวเรามาดูความสามารถของเธอกันก่อนเลยดีกว่า โมเรนาเป็นสายพิเศษที่มีความสามารถที่เรียกว่าไซคินโอเซน มันคือการแพร่เชื้อผ่านน้ำลายของเธอ เธอสามารถแพร่เชื้อนี้ได้สูงสุด 22 คน รวมตัวของเธอด้วยเป็น 23 คน คือพูดง่ายๆก็คือ มันจะทำให้คน 22 คน กลายเป็น downline ของเธอนะ โดยผมขอเรียกคนที่ติดเชื้อว่าจะกลายเป็น player แล้วกันนะครับ มันเข้าใจง่ายดี โดยคนที่ติดเชื้อเนี่ยจะกลายเป็น player ที่มีเลเวลเริ่มต้นที่ 0 และสูงสุดที่ 100 โมเลนาทำการตั้งกฎเอาไว้ว่า หาก player ทำการฆ่าคนทั่วไปเลเวลของพวกเขาจะเพิ่มขึ้น 1 ถ้าฆ่าผู้ใช้เนนเลเวลจะเพิ่มขึ้น 10 และถ้าฆ่าองค์ชายคาคินได้เลเวลจะเพิ่มขึ้น 50 และเมื่อ player level ถึง 21 คนผู้นั้นจะได้รับความสามารถพิเศษเพิ่มขึ้นมาแบบสุ่ม แต่จะสุ่มให้เข้ากับตัวตนของคนคนนั้นนะครับ โดยปัจจุบันนี้นะครับโมเลนามีเลเวลอยู่ที่ 45 และเมื่อมีผู้เล่นอัพเลเวลจนถึง 100 ได้สำเร็จเมื่อไหร่ เขาคนนั้นจะกลายเป็น member Zero และจะสามารถหลุดพ้นจากโมเลนาและจะสามารถแพร่เชื้อต่อไปได้อีก 22 คน เหมือนกันกับโมเลนาเลยนั่นเอง คือแพร่ไปเรื่อยๆ ไม่มีจำกัดเลยนะครับ โหดชิบเป๋งเลยนะ โดยก่อนที่เป้าหมายจะกลายเป็น player เนี่ย จะต้องทำการผ่าน 3 เงื่อนไขของโมเลนาก่อน ถ้าขาดข้อใดข้อหนึ่งไปพลังของโมเลนาเนี่ยก็จะยังไม่ทำงานครับ 1 ก็คือโมเลนาและเป้าหมายจะต้องเล่นเกมการ์ดกันครับ ตรงนี้เนี่ยรายละเอียดมันเยอะมากขอข้ามไปก่อนละกัน โดยรวมเนี่ยก็คือจะต้องให้เป้าหมายเนี่ยเลือกการ์ด yes เป็นการ์ดใบสุดท้ายที่เหลืออยู่บนโต๊ะนะครับ 2. โมเลนาต้องจูบกับเป้าหมาย 3. เป้าหมายต้องฆ่าคนโดยมีโมเลนาหรือพรรคพวกของโมเลนาเห็นเหตุการณ์ โมเลนายังสามารถรับรู้ถึงตัวตน สถานที่สถานะต่างๆ รวมถึงเลเวลของผู้ที่ติดเชื้อได้อีกด้วย คือรู้หมดเลยว่าสมาชิกของเธอเนี่ยอยู่ที่ไหนบ้าง โมเลนาเคยพูดไว้ว่าผลของไซคินโอเซนเนี่ยจะหายไปก็ต่อเมื่อเป้าหมายเสียชีวิต หรือตัวโมเลนาเสียชีวิต หรือเป้าหมายสามารถเคลียร์เกมได้สำเร็จก็คือไปถึงเลเวล 100 นั่นแหละนะ โดยเธอเปรียบเทียบว่าความสามารถของเธอ มันก็เหมือนกับแอปเกมมือถือ ที่จะไม่หายไปจนกว่าเกมจะเคลียร์ อารมณ์เหมือนไวรัสมากกว่าปะวะ <laughs> ก็นับว่าเป็นอีกหนึ่งความสามารถที่โคตรจะเล่นใหญ่และบ้าคลั่งเอามากๆเลยนะครับทำให้สถานการณ์บนเรือวาฬดำตอนนี้เนี่ยยิ่งปั่นป่วนมากขึ้นไปอีก ไม่รู้ว่าอาจารย์เขาคิดความสามารถแบบนี้ได้ยังไง เอาไอเดียมาจากเกมออนไลน์หรือว่าอนิเมะต่างโลกปะนะ คือมีครบเลยครับเลเวล skill พิเศษ สถานะมาครบเลย ก็เป็นยังไงกันบ้างครับกับ 10 พลังเน็นสุดสร้างสรรค์ part ที่ 2 ที่ผมนำมาฝากทุกคนกันนี้อ่ะมีตัวไหนแบบถูกใจทุกคนเป็นพิเศษกันบ้างหรือเปล่า หรือว่ายังมีตัวไหนไหมที่คุณคิดว่าโหไอตัวนี้แบบโคตรจะสร้างสรรค์เลยไม่อยู่ใน list นี้ได้ยังไง ก็สามารถแนะนำกันเข้ามาได้ที่ในคอมเมนต์นะครับเผื่อว่าผมเนี่ยจะสามารถรวบรวมมาทำเป็น part ที่ 3 ได้นั่นเองครับ และถ้าเกิดว่าในวันนี้เนี่ยผมให้ข้อมูลตรงไหนผิดไปยังไง หรือว่าไม่ครบถ้วนยังไงเนี่ยผมต้องขออภัยทุกคนด้วยจริงๆนะครับก็ถ้าใครชอบคอนเทนต์ของพวกเรานะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe หรือว่าถ้าชอบมากๆก็สามารถ donate เป็น Super Chat Super Sticker กันได้นะครับหรือว่าถ้าอยากดูคอนเทนต์ของพวกเราก่อนใครก็สามารถสมัครสมาชิกเริ่มต้นแค่เพียง 50 บาทเท่านั้นนะครับก็จะได้ดูคอนเทนต์ของพวกเราก่อนใครเป็นเลยสำหรับวันนี้ผมเบนจาก Uncanny Boy ขอลาไปก่อน และพบกันใหม่ในคลิปถัดไปครับผม